ในสถานประกอบการของเราผู้เรียนคะสิ่งที่ลืมไม่ได้เรื่องการสร้างจิตสำนึกในเรื่องความปลอดภัย นะคะเราต้องสร้างจิตสำนึกในเรื่องความปลอดภัยนะคะในสำนักงานของเรา ทีนี้เรามาดูว่า เราควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อเกิดไฟไหม้เกิดขึ้น นะคะ เมื่อเกิดไฟไหม้เกิดขึ้นอันดับแรก นะคะอะไรจะมาก่อนคะ ควัน นะคะเมื่อไหร่ที่เราเจอควัน เราจะทำยังไงคะ เราก็ต้องไปดึงสัญญาณเตือนไฟ นะคะสัญญาณเตือนไฟเนี่ย ก่อนที่เราจะไปทำงานทุกที่ทุกโรงแรมทุกสถานประกอบการเขาจะอบรมเรา introduction เขาเรียกว่า introduction ใช่ไหมคะถ้าเราเข้าไปทำงานในโรงแรมเขาจะอบรมเรา นะคะถึงสถานที่นั้นว่าในสถานที่นั้นชื่อว่าอะไรมีกี่ตึกหรือมีกี่ห้องแต่ละห้องเรียกว่าอะไรนะคะแล้วก็ เขาจะอบรมเรื่อง organization chart เราว่าใครเป็นเจ้าของใครเป็นประธานผู้ช่วยหรือใครเป็น จี เอ็ม นะคะ ใครเป็นหัวหน้าหน่วยงานเราโดยตรง แล้วเขาก็จะต้องอบรมถึงตัวอาคาร นะคะอ่าทีนี้มาเข้าถึงเรื่องความปลอดภัยของเรา เมื่อไหร่ที่เขาอบรมในเรื่องตัวอาคารเขาจะพาเราเดินดูทุกที่ นะคะตรงนี้แหละนะคะผู้เรียนต้องใส่ใจให้มาก นะคะเมื่อไหร่ที่เขาพาเราเดินดูเขาจะอธิบายให้เราฟังเลยว่านะคะสัญญาณเตือนไฟอยู่ตรงไหนอะไรที่เรียกว่าสัญญาณเตือนไฟ บันไดหนีไฟอยู่ตรงไหน นะคะ แล้วก็ heat ตัวจับความร้อนอยู่ตรงไหน smoke detector ตัวจับควันอยู่ตรงไหนเมื่อไหร่ที่ smoke จะทำงานได้เมื่อไหร่ที่ heat ตัวจับความร้อนจะทำงาน นะคะเมื่อเราดึง pull alarm แล้วอะไรจะเกิดขึ้น นะคะ ต่อก่อนที่เราจะทำงานครูเชื่อว่าสถานประกอบการทุกที่เขาอบรมเราหมดตรงนี้ผู้เรียนต้องใส่ใจเพื่ออะไรคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง เพื่อความปลอดภัยของผู้พักอาศัยเพื่อความปลอดภัยของพนักงานร่วมอาชีพเรา เราช่วยเหลือตัวเราได้เราก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานของเราได้ ต้องช่วยเหลือแขกผู้พักอาศัยกับเราได้ นะคะโอเค เรามาดูว่าเมื่อเกิดเพลิงไหม้ อันดับแรกเราต้องไปไหนไปดึงปุ่ม นะคะไปดึงปุ่มสัญญาณเตือนไฟ ที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนะอันนี้สำคัญ ทุกวันทุกเวลาที่เรายืนอยู่ตรงไหน เราต้องมีสติ นะคะเราต้องมีสติว่าไอ้ปุ่มเนี้ยใกล้ตัวเราสุดเนี่ยอยู่ตรงไหน นะคะชีวิตคนเราทำงานเนี่ยอย่าล่องลอยไปวันวันหนึ่งนะคะเช้ามาทำงานเย็นกลับบ้านไม่ใช่ ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติ เมื่อเรารู้แล้วว่าปุ่มอ่ากด ไฟอะลามอยู่ตรงไหนบันไดหนีไฟก็ต้องสำคัญ นะคะพยายามมองหาบันไดหนีไฟให้ได้ หรือเมื่อไหร่ที่คุณไปพักโรงแรมไปพักสวีทอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมเกสต์เฮาส์ตรงไหนก็แล้วแต่ กฎหมายกฎหมายของอาคาร นะคะกฎหมายของอาคารเขาจะบอกเลยว่าเมื่อไหร่คุณยืนอยู่ตรงไหนคุณจะต้องเห็นบันไดหนีไฟว่ามันอยู่ตรงไหนป้ายมันจะบอกอยู่เลย นะคะกฎหมายอาคารจะต้องมีป้ายทุกที่ นะคะแล้วก็ ป้ายเนี่ยจะต้องบอกว่าบันไดหนีไฟอยู่ตรงไหนเมื่อไหร่คุณที่เข้าไปในบันไดหนีไฟแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้เราต้องเรียนรู้ นะคะบางคนกลัวครูบอกให้เลยบางคนกลัวอ่ะฉันลงลิฟต์ได้ไหม ฉันไม่ใช้บันไดหนีไฟได้ไหม นะคะลงลิฟต์นี่อันตรายที่สุดเมื่อไหร่ที่ควบคุมเพลิงไม่อยู่นะคะลิฟต์ก็จะปิดทันที นะคะเมื่อไหร่ที่ General Alarm เกิดขึ้นลิฟต์จะปิดทันทีเมื่อไหร่ที่ลิฟต์ปิดนะคะถ้าอาคารที่ทันสมัยแล้ว set up ลิฟต์เอาไว้ที่ถูกต้องตามมาตรฐานแล้วลิฟต์ก็จะ shutdown ลงชั้นล่างสุด พอ shutdown ลงไปเลี้ยวแล้วลิฟต์ก็จะเปิดทันทีให้เราเนี่ยพร้อมออกไปข้างนอก แต่คุณอย่าลืม เมื่อไหร่ที่คุณเข้าลิฟต์แล้วถ้าไฟตัด นะคะถ้าไฟตัดแล้วลิฟต์ตัวนั้นเกิดเสียขึ้นมาลิฟต์ตัวนั้นเกิดไม่ shutdown แล้วไม่ดึงลงชั้นล่างสุดอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ติดค้างอยู่ในลิฟต์เพราะฉะนั้นนะคะผู้เรียนทุกท่าน จงมีสติเมื่อไหร่ที่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาถ้าเราควบคุมเพลิงไม่อยู่บันไดหนีไฟดีที่สุด นะคะเพราะอะไรเพราะว่าในบันไดหนีไฟเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อที่จะให้เราใช้ นะคะอย่าไปคิดว่าเราวิ่งลงบันไดหนีไฟแล้วจะไปเจอประตูข้างล่างปิดไหมเข้าไปแล้วจะมืดไหม นะคะอาคารที่ทันสมัยนะคะเมื่อไหร่ที่เพลิงไหม้แล้วเราเข้าไปในบันไดหนีไฟนะคะอพอเราเข้าไปแล้วเนี่ย เขาก็จะเกิดอากาศ นะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก pressurize อากาศมันก็จะเปิดขึ้นมาทันทีให้เรา นะคะพออากาศเขาจะเขาจะมีตัวพัดลมอ่าเขาเรียกพัดลมนะคะก็จะปล่อยเข้ามาในบันไดที่สูงสุดแล้วมันก็จะวิ่งตามชั้นเข้ามาให้เราอ่าได้หายใจ นะคะพออากาศมีแล้วปุ๊บไฟเนี่ยไฟเจนก็คือไฟด่วนไฟ กระทันหันเนี่ยเขาก็จะเปิดให้เราโดยอัตโนมัติเลย นะคะในบันไดหนีไฟไม่ต้องกลัวนะคะเมื่อเกิดเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะคะ แล้วทีนี้เมื่อเราดึงพูนอะลามแล้วนะคะเราทำยังไงต่อไป นะคะเมื่อดึงพูนอะลามแล้วอ่าก็พยายามดับไฟ นะคะแต่ทีนี้ครูเอง ครูเองในฐานะที่ครูเองก็สอนในเรื่องภัยพิบัติขั้นสูงสุดนะคะครูเองจะบอกว่าถึงขั้นตอนนี้แล้วปุ๊บ นะคะเราต้องพึงระลึกอยู่เสมอว่า เราไม่ใช่หน่วยผจญเพลิงโดยอาชีพ นะคะไม่ต้องเก่ง เราเองเป็นพนักงานเราไม่ใช่หน่วยผจญเพลิงหรือเราไม่ใช่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยโดยอาชีพ นะคะอย่าดับไฟเองคนเดียว เรามีวอเรามีโทรศัพท์พร้อมที่จะกดเรียกเรามีวอพร้อมที่จะกดเรียกผู้ช่วย เรียกก่อน นะคะเรียกก่อนแล้วแจ้งจุดเกิดเหตุเลยเราต้องรู้ว่าตรงนั้นเราอยู่ตรงไหน พนักงานอาคารนะคะส่วนใหญ่เนี่ยครูจะสอนอยู่เสมอว่า พนักงานทุกคนหรือผู้เรียนทุกคนในสถานที่ประกอบการเนี่ยถ้าเป็นตัวอาคารนะคะทุกคนจะมีวอกกี้ทอกกี้หรือวิทยุสื่อสารติดตัวเองไปตลอดพร้อมที่กดคุยตลอด หรืออ่าพวกเราทุกคนเนี่ย ที่ทำงานในโรงแรมนะคะโรงแรมก็จะแจกโทรศัพท์ของโรงแรมให้ตลอด เพราะนั้นเราต้องมีสติ พอเราดึงพูนอะลามปุ๊บกดโทรศัพท์ก่อนอันดับแรกเลย แจ้งหัวหน้างานหรือแจ้งเพื่อนร่วมงานก่อนเลยนะคะกดไปปุ๊บเจอใครบอกก่อนเลยว่าขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะเราอยู่ตรงนี้นะคะ พยายามมีสติ แล้วแจ้งสถานที่เกิดเหตุเขาให้ชัดเจนอยู่ชั้นนี้ตึกนี้ห้องนี้เบอร์นี้นะคะพอแจ้งเสร็จปุ๊บนะคะเราถึงใช้อุปกรณ์ มาดับเอง ทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้ดับอะไรคะอะไรเราดูว่าเรามองว่าอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด นะคะส่วนใหญ่อะไรที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดคะถังดับเพลิง นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าวิธีการใช้ถังดับเพลิงนะคะเราต้องเรียนรู้ว่าถังดับเพลิงที่เราจะใช้เนี่ยมันบรรจุเคมีอะไรบ้างนะคะอันนี้สำคัญ วิธีการใช้ถังดับเพลิงเราใช้ยังไงครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเวลาเข้าไปเริ่มทำงานเนี่ย ฝ่ายเทรนนิ่งเขาอบรมหมดแล้วล่ะ นะคะอันนี้ครูก็จะมาย้ำคิดย้ำเตือนให้พวกเราว่าผู้เรียนทุกคนต้องมีจิตสำนึกนะคะแล้วต้องมีสติในการใช้ นะคะทีนี้อ่าพอเราใช้ถังดับเพลิงที่ใกล้ตัวที่สุดแล้วนะคะ ถ้า อันนี้เราฟังนะคะถ้าเราอยู่ห่างไกลควัน หรือไฟฟ้า พอสมควร นะคะถ้าเราอยู่พอสมควรให้รอหน่วยปฏิบัติการป้องกัน นะคะให้รอเขาอย่าเข้าไปผจญเพลิงเองครูจะพูดเสมอว่าเราไม่ใช่หน่วยผจญเพลิงมืออาชีพ เพราะอะไร เราประเมินสถานการณ์ ถูกไหมได้ไหม นะคะหน่วยผจญเพลิงมืออาชีพเขาจะประเมินสถานการณ์ ได้ว่าว่าครั้งนี้เขาจะสมควรที่จะเข้าไปผจญเพลิงคนเดียวได้ไหมหรือเขาต้องรอทีม แล้วในการเข้าไปผจญเพลิงเนี่ยเขาใส่ชุดเขาพร้อมไหมนะคะชุดที่ใส่ไปเนี่ยป้องกันไฟได้ไหม นะเราอย่าลืมว่า ชุดสีส้มเนี่ยที่เขาใส่เข้ามาผจญเพลิงเนี่ยบางชุดเนี่ยก็ไม่ได้ป้องกันไฟได้บางชุดป้องกันไฟได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางชุดป้องกันไฟได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเราจะเห็นว่าที่เขาวิ่งเข้าไปเนี่ยหมวกเขาก็ป้องกันไฟได้นะคะแว่นตาเขาก็ป้องกันไฟได้เขาใส่ทั้งหมวกทั้งแว่นตานะคะทั้งชุดเข้าไปเห็นไหมคะอย่าลืมเขาใส่ถุงมือทุกผิวหนังเขาเนี่ยไฟไม่สามารถที่จะไปโดนตัวเขาได้เลยนะคะแล้วการที่เขาเข้าไปผจญเพลิงเนี่ยเขาจะรู้หลัก นะคะรู้หลักถึงการใช้สายดับเพลิงนะคะไม่ใช่อยู่ๆวิ่งพรวดเข้าไปเลยนะคะสายดับเพลิงเขาที่เราเห็นว่าเวลาเขาฉีดฉีดสายดับเพลิงเนี่ยนะคะหัวใหญ่ที่ อาชีพที่เขาใช้นักผจญเพลิงใช้จริงๆเลยนะคะหัวใหญ่สีแดงเนี่ยมันสามารถที่จะฟอกน้ำนะคะฟอกน้ำให้เป็น ละอองขึ้นมาได้ สาเหตุทำให้เป็นละอองขึ้นมาได้เพราะอะไรคะเขาป้องกันความร้อนที่ไอร้อนนะคะไม่ใช่เปลวเพลิงนะเพราะก่อนเข้าไปเนี่ยไอร้อนมันจะมาก่อนนะคะเขาป้องกันไอร้อนที่จะมาโดนตัวเขาเขาจึง ฟอก ตัวไอน้ำขึ้นมาก่อน นะคะการฟอกไอน้ำเขาก็จะฟอกทีๆเขาจะรู้ว่า ความร้อนเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเท่าเท่าไหนแล้ว นะคะเมื่อความร้อนใกล้มากแล้วหรือเปลวไฟมาใกล้ตัวเขามากแล้วเขาจะใช้ฟอกน้ำเนี่ยถี่ขึ้น นะคะพอถี่ขึ้นเขาจะปล่อยเป็นสายม่านน้ำเลยเพื่อคุมไฟไม่ให้มาถึงตัวเขาอ่ะอันนี้ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องไปเรียนรู้ขนาดนั้นเพราะว่าเราเองเนี่ยเราไม่ใช่มืออาชีพแต่ในฐานะที่เราที่ครูอธิบายให้ผู้เรียนทุกท่านทราบว่า ผู้เรียนเวลาไปเห็นแล้วปุ๊บจะต้องนึกออกว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นะคะอาจารย์จรีวรรณอาจารย์แหม่มเคยสอนมาแล้ววิธีการที่จะใกล้ไฟได้มากที่สุดจะต้องทำอย่างไรนะคะรองเท้าบูทของเขาแม้แต่รองเท้าบูทที่เขาใส่ก็ต้องกันไฟได้ นะคะเพราะนั้นสิ่งพวกนี้เนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้เพราะว่า เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นภัยที่ไกลตัวเรา นะคะถ้าเราคิดว่ามันเป็นภัยที่ใกล้ตัวเราเรามีจิตสำนึกอยู่เสมอ เรามีสติอยู่เสมอ ความสูญเสียก็จะไม่เกิดกับชีวิตเราความสูญเสียก็จะไม่เกิดกับเพื่อนร่วมงาน หรือแขกผู้พักอาศัยของเรา นะคะทีนี้เรากลับมาดูตรงนี้นิดนึงเมื่อกี้ครูพูดว่าถ้าเราอยู่ห่างไกลควันและไฟฟ้าพอสมควรให้รอหน่วยผจญเพลิงมืออาชีพเขาก็มาช่วยเรา นะคะ อ่าในกรณีที่เพลิงลุกใหญ่โตแล้ว นะคะเราจะดูว่าเพลิงลุกใหญ่โตแล้วเราก็เห็นเปลวไฟไงคะ นะคะพอเปลวไฟมาแล้วควันมากแล้วเราอยู่ไม่ได้แล้วหนีสิคะทีนี้ นะคะครูไม่สนับสนุนเลยว่าเมื่อไหร่ที่เราเจอเพลิงลุกไหม้แล้วหนักแล้วต้องช่วยเขา เราเอาชีวิตเราไว้ก่อน หนีสิคะ นะคะอยู่ทำไมล่ะไปทีนี้ในการหนีเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าเราต้องรู้ว่าบันไดหนีไฟที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดอยู่ตรงไหน นะคะเห็นไหมในตัวหนังสือที่อยู่ในในสไลด์เขาจะบอกว่าไม่ควรใช้ลิฟต์ โดยเด็ดขาด อันตรายมากนะคะแต่ถ้าเราโชคดีเราไปเจออาคารที่ตรวจสอบ โดยเขตสำนักงานเขตอยู่ตลอดแล้วปั๊บเนี่ย ลิฟต์เขาเนี่ยเมื่อเกิดเหตุ เมื่อเมื่อไหร่ที่ General Alarm เกิดขึ้นลิฟต์ก็จะ shutdown ลงข้างล่างเมื่อไหร่ที่ลิฟต์เราดึงพาเราลงไปข้างล่างปุ๊บลิฟต์ก็จะเปิดเปิดให้เราออกไปข้างล่างอันนั้นเราถือว่าเราโชคดีนะคะครูเองในฐานะที่ครูดูแลงานอาคารพวกนี้แล้วครูก็สอนเรื่องพวกนี้อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นครูจะซีเรียสเรื่องพวกนี้มาก ครูจะตรวจสอบอยู่ตลอดว่าวัสดุอุปกรณ์ของเราจะต้องใช้ได้อยู่ตลอดนะคะแต่ถ้าเราไปไปทำงานในสถานประกอบการที่ ไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องพวกนี้บันไดหนีไฟอย่างเดียวเลยอย่าลืมนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปถ้าเราได้ยินเสียงสัญญาณเตือนไฟเกิดขึ้น นะคะอันดับแรกเราจะต้องทำไงคะผู้เรียนหยุดฟังก่อนเลย หยุดฟังก่อนเพราะว่าตามโรงแรมเนี่ยนะคะหรือสถานประกอบการส่วนใหญ่แล้วหรือตามห้างนะคะ แม่บ้านเองก็มีทำความสะอาดที่ห้างนะคะ เมื่อสัญญาณเตือนไฟ ฟังหยุดฟังแป๊บหนึ่ง พนักงานเขาจะประกาศขึ้นมาทันทีตามสายหรือประกาศตามลำโพงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น นะคะไม่ใช่ว่า อพอสัญญาณเตือนไฟเกิดขึ้นกับเห็นแล้วบางทีขโมยหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่จำเป็นหรือไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราไม่ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ต้องฟังก่อนว่ามันเกิดเหตุเพลิงไหม้หรืออะไรถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้ตรงไหน นะคะตรงนี้สำคัญ ถ้าเราไม่ฟังเนี่ยว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ตรงไหนเราอาจจะวิ่งไปหาจุดนั้นก็ได้ เพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหน ถ้าเราฟังแล้วเรารู้ว่าเกิดตรงไหนแล้วเราจะต้องวิ่งไปห่างจากจุดนั้น นะคะกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ลุกลามมากแล้วเราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรนะคะหาผ้าที่อยู่ใกล้ตัวเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มผ้าเช็ดมือหรือแม้กระทั่งผ้าคีริ้วก็ต้องยอม นะคะต้องยอมชุบน้ำเลยหาน้ำเลย น้ำที่อยู่ในกระแป๋งหรือน้ำในก๊อกน้ำในอ่างในครัวใช้ได้หมด นะคะผ้าอะไรก็ใช้ได้หมดใกล้ตัวเราชุบน้ำแล้วคลุมตัวเราเอาไว้ คลุมตัวเราเพื่ออะไรคะเพื่อที่ว่าเมื่อไหร่ที่เราไปเจอความร้อนไอ้ผ้าที่เราชุบน้ำไว้เนี่ยมันจะช่วยให้อุณหภูมิเราเนี่ย เกิดมีความเย็นเกิดขึ้น นะคะไอความร้อนก็ ไม่ใกล้ตัวเราเท่าไหร่นะคะเสร็จแล้วเราคลุมตัวเราแล้วเอาผ้าเปียกคลุมตัวเราแล้วแล้วให้ชื้นมากที่สุดแล้วทำยังไงคะให้คลานต่ำที่สุด นะคะคลานให้ต่ำที่สุดเพื่ออะไรเพื่อเพราะว่าเมื่อเกิดเพลิงไหม้แล้วออกซิเจนจะอยู่ตรงไหนคะออกซิเจนมันจะหนีควันหนีเปลวความร้อนหนีไปอยู่ต่ำสุด เพราะอะไรเพราะเปลวไฟเวลามันมาแล้วเนี่ยมันจะต้องพุ่งพุ่งขึ้นบน ครูเองครูสอนเรื่องภัยพิบัติขั้นสูงสุด นิสัยของเปลวไฟที่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นปุ๊บมันจะพุ่งขึ้นบนค่ะไม่ลงล่าง นะคะพอมันพุ่งขึ้นบนปุ๊บควันมันก็จะตามตัวมันไป เพราะนั้นเราหลบหนีมันไงเราก็ต้องมุดลงล่าง นะคะมุดลงล่างโดยหนึ่งย่อตัวหรือไม่ถ้าจะให้ดีคานออกไปค่ะ คานให้ไวที่สุดวิธีการคานนะคะวิธีการคลานออกไปเนี่ยนะคะ พยายามเอาข้อศอกเนี่ยคาน นะคะครูเองเวลาครูสอนภัยพิบัตินะครูสอนต้องสอนเรื่องปฏิบัติด้วยบ่ายปุ๊บตกบ่ายปุ๊บจะเรื่องมีปฏิบัติเรื่องพวกนี้เลยนะคะครูจะอพยพ หนีไฟในในในขณะที่เกิด ความเป็นจริงเลยเวลาครูสอนก็จะมีรถ ดับเพลิงมาจริงมีรถพยาบาลมาจริงและให้พวกเราเนี่ยหนีกันในสภาพความเป็นจริงเลยใครหนีไม่ทันก็สำลักนะคะอันนี้วิธีการคานเราต้องเอาศอกเนี่ยคานออกไปเพราะอะไรคะศอกเราเนี่ยแขนเราเนี่ย มีความแข็งแรงมากกว่าที่เราจะเอาหน้าอกหรือเอาหน้าเนี่ยไปถูไปไถกับพื้น นะคะทีนี้อีกนิดหนึ่งนะคะในเรื่องความปลอดภัยเราต้องมาเรียนรู้ว่า เราจะใช้ถังดับเพลิงเนี่ย เราจะใช้อย่างไร ถังดับเพลิงแต่ละถังที่เขาวางเอาไว้ตามอาคาร ก็ไม่ใช่ว่า หยิบใช้ได้เลย อ่าไฟช็อตเราจะต้องใช้อะไร ไฟไหม้เกิดจากน้ำมันเราจะใช้อะไร นะคะไฟไหม้เอ่อเกิดจากไฟฟ้าช็อตเราจะใช้ถังดับเพลิงประเภทไหนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนใหญ่แล้วครูบอกให้ทุกคนทราบเลยทุกอาคารนะคะ ถังดับเพลิงส่วนใหญ่เราจะเซตเคมีแห้งเอาไว้ นะคะเคมีแห้งเนี่ยเป็นถังดับเพลิงที่เราสามารถดับได้ทั้ง A B C D นะคะถังดับเพลิงเราจะแบ่งออกเป็น A เป็น B เป็น C นะคะ A เป็น B A B C เราจะแยกจำพวกเอาไว้นะคะ เหตุผลที่แยกจำพวกเอาไว้เพราะนักดับเพลิงเองนะคะนักดับเพลิงเองนักผจญเพลิงเองต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ นะคะแต่พวกเราเองในขณะที่เราไม่ได้เป็นนักผจญเพลิงมืออาชีพเราแค่เรียนรู้เบื้องต้นนะคะเรียนรู้เบื้องต้นเอาไว้ว่าเขาทำไมถึงแยกเคมีเอาไว้เพื่ออะไร นะคะอย่างที่เมื่อกี้ครูบอกผู้เรียนทุกท่านว่าทุกอาคารเขาจะเซตแค่เคมีแห้งเอาไว้เพราะอะไรเพราะเคมีแห้งเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง A B C นะคะไม่ว่าจะไฟช็อตไม่ว่าจะไฟ จะ เกิดจาก อะไรก็แล้วแต่เคมีแห้งใช้ได้แต่ แต่นะคะเคมีแห้งเนี่ยถ้านักดับเพลิงเองเขาจะพิจารณาว่าเกิดจาก ไฟฟ้าช็อตเขาจะใช้อะไรเพราะเคมีแห้งใช้ได้แต่ศักยภาพของมันจะช้าลง นิดเดียว นะคะเขาทำไมถึงจะต้องใช้โฟม ผู้เรียนคะลองนึกถึง น้ำมันรถแก๊สเห็นไหมคะสมัยก่อนประมาณเกือบสิบปีแล้วที่รถแก๊ส คว่ำ ที่ถนนสุขุมวิทหรือแถวพระโขนงก็แล้วแต่คว่ำ ทำไมเขาถึงใช้โฟมดับน้ำมัน เคมีแห้งใช้ได้แต่โฟมศักยภาพมันจะไวและเร็วกว่าเคมีแห้งนะคะอันนี้สำคัญทีนี้เรามาดูว่าชนิดของสารดับเพลิงนะคะอันดับแรกครูถึงเอาเคมีแห้งขึ้นไว้ก่อนนะคะเคมีแห้งเนี่ยก็เป็นชนิด ตัวยา ชนิดหนึ่งเขาก็ใช้ดับเพลิงสำหรับไฟฟ้าช็อตนะคะ ถังหนึ่งเนี่ยอายุการใช้งานของมันได้ไม่เกินเจ็ดปีนะคะแล้วก็ พวกเราฟังนิดนึงนะคะผู้เรียนการรักษาถังดับเพลิงเนี่ย ทุกเดือนพนักงาน Security หรือรปภเนี่ยเวลาเขาตรวจตรวจว่าถังดับเพลิงต้องอยู่ครบไหมนะคะวิธีการดูของมันเกเนี่ยก็จะตกไหมถ้าเกเนี่ยมันจะตั้งตรงอยู่เสมออยู่ในขีดสีเขียวนะคะถ้าตกไปซ้ายหรือตกไปขวาแสดงว่าแรงดันมันตกแล้วนะคะตกไปขวาเคมีก็แห้งแล้วใช้ไม่ได้ถ้าเมื่อไหร่ที่เข็มตกไปทางซ้ายหรือทางขวาต้องเปลี่ยนเคมีทันทีนะคะในการเปลี่ยนเคมีเราก็ต้องมาดูถังว่าถังมันเป็นสนิมไหมอันนี้เป็นหน้าที่ของรปภนะคะแต่ครูสอนให้ผู้เรียนทุกท่านทราบจะได้เป็นผู้ที่มีการสังเกตถ้าเราเจอผิดปกติปุ๊บแจ้งรปภทันทีเลยนะคะถ้าเราไม่แจ้งผลเสียก็อาจจะเกิดกับเรานะคะเคมีแห้งต่อไปก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู เนี่ยนะคะ ซี โอ ทู ก็จะใช้ดับไฟประเภท B กับ C ได้เท่านั้นนะคะเกิดจากการไฟช็อต นะคะถังของ ซี โอ ทู หรือน้ำยาของมันอายุงานก็ไม่น่าเกินสิบปีอันนี้นะแล้วก็ฮารอนนะคะฮารอนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วฮารอนก็จะใช้กับ เอ บี ซี ได้ นะคะใช้กับ เอ บี ซี ได้ใช้กับไม้ผ้าหรือกระดาษที่จะไหม้นะคะหรือน้ำมันเชื้อเพลิงเกิดจากไฟไฟฟ้าช็อตเพราะนั้นเราจะสังเกตนะคะ ถ้า ผู้เรียนทุกคน ไปตามอาคาร แล้วได้มีโอกาสไปดูห้องเครื่องของช่างนะคะฮารอนเนี่ยถังเนี่ยเป็นร้อยๆกิโลจะอยู่ในห้องเครื่อง นะคะในห้องเครื่องของช่างเขาใช้ถังฮารอนถังใหญ่เลยเป็นร้อยๆกิโลสองสามร้อยกิโลเพื่ออะไรเพื่อมีปัญหาอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เขาจะมีท่อที่ปล่อยฮารอนออกไปถึงอาคารนั้นๆได้อันนี้นะคะเสร็จแล้วก็ถังอีกตัวหนึ่งที่ เราใช้ เสมอนะคะ ตัว เอ บี ซี เนี่ยเราจะใช้กับไม้กับผ้ากระดาษหรือกับ เชื้อเพลิงที่ไฟฟ้าช็อตก็คล้ายๆฮารอนนี่แหละใช้กับ เอ บี ซี ได้นะคะตัวถังอันนี้จริงๆแล้ว ของเราเองผู้เรียนเองเนี่ยส่วนใหญ่ครูสอนในเนื้อหาของแม่บ้านก็ไม่ต้องไปเชิงลึกเท่าไหร่ในเรื่องนั้นแต่ครูอยากจะให้เราทุกคนเนี่ย ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือแก้ปัญหาเบื้องต้นได้อย่างที่ครูย้ำเสมอว่าในการแก้ปัญหาเบื้องต้นถ้าเราแก้ได้แล้วความสูญเสียเนี่ยมันก็จะไม่ตามมาถึงชีวิตและทรัพย์สินอย่างมหาศาลที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูว่าเราจะทำอย่างไรเมื่อเกิดเพลิงไหม้อันดับแรกเราต้องตั้งสตินะคะ สติมาปัญญาเกิดพอตั้งสติแล้วปุ๊บเราต้องดูประเภทของไฟนะคะว่าไฟเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะคะแล้วก็วิธีการเลือกดับเพลิงนะคะว่าเราจะดับเพลิงประเภทไหนใช้ถังดับเพลิงหรือจะใช้น้ำบางทีถังดับเพลิงไม่มีสายน้ำท่อน้ำอยู่ข้างๆก็ใช้ได้แต่เราจะดูว่าถ้าเกิดจากไฟฟ้าช็อตอย่างเงี้ยเราถึงสายดึงสายน้ำเลยได้ไหมไม่ได้นะคะเราต้องมีสตินะคะข้อสี่อย่าลืมรีบแจ้งหน่วยดับเพลิงทันทีนะคะแล้วก็ข้อห้าอันนี้เนี่ยเราไม่ใช่หน่วยผจญเพลิงมืออาชีพนะคะครูเองจะย้ำอยู่เสมอนะคะผู้เรียนเราเนี่ยถ้าไม่ใช่หน่วยดับเพลิงมืออาชีพไฟมาแล้วเพ่นนะคะออกจากสถานที่เกิดเหตุทันทีนะคะ